สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ
สร้อยคออเมทิสต์ ประดับด้วยอเมทิสต์แท้และเม็ดลูกปัดทองคำ 14K 28 เม็ด น้ำหนักรวม 30.37 กรัมความยาว 17 นิ้วราคาเพียง 11,900 บาทครับ เป็นสร้อยข้อมือพลอยอเมทิสต์นะครับ เป็นของแท้ทุกเม็ดเจียไนเป็นทรงถังเบียร์ผสมทรงแฟนซีครับ อเมทิสต์เป็นพลอยที่เนื้อสะอาดมากอยู่แล้วนะครับพี่ๆมั่นใจเรื่องคุณภาพพลอยได้ครับเนื้อใสเป็นแก้วทุกเม็ดครับ คั่นด้วยลูกปัดทองคำนะครับที่เห็นเม็ดสีทองทองเป็นลูกปัดทองคำ เป็นงานทองคำ 14K ครับมีด้วยกันทั้งหมด 28 เม็ดถือว่าให้ทองมาเยอะนะครับ ความยาวของเส้นนี้ยาว 17 นิ้ว น้ำหนักรวม 30.37 กรัม น้ำหนักกำลังดีครับ เส้นนี้เป็นงานนอกนะครับตัวล็อกตะขอเป็นแบบงานนอกครับใช้งานง่ายครับแค่กด ออกแรงกดเล็กน้อยเนื่องจากสินค้าแน่นครับ ตัวล็อกเรียนก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทองคำนะครับแต่ว่าเป็นเงินแต่ว่าชุบทองคำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสวยงามเทียบเท่าทองคำแน่นอนครับ ตัวเข็มตรงสวยงามพร้อมใช้งานดีหมดครับ ลูกปัด 28 เม็ดเป็นทองคำแท้นะครับ 14K ส่วนตัวล็อกเป็นเงินชุบทองคำมาครับ พี่ๆท่านไหนที่มีต่างหูอเมทิสต์นะครับหรือว่าแหวนต้องการหาสร้อยคออเมทิสต์ที่สวมใส่เข้ากันได้แนะนำเส้นนี้นะครับ สร้อยคอเส้นนี้มาพร้อมใบเซอร์ครับว่าเป็นพลอยแท้ครับ Natural Amethyst สี น้ำหนักขนาดหน้าพลอยการเจียในคอมเมนต์ไม่มีครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้และงานทองคำ 14K พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับใช้งานเบื่อแล้วสามารถนำมาขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ครับขอแค่ตัวเรือนเม็ดพลอยไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ เหลือค่าแป้งค่าเครื่องสำอางไม่มีปัญหาครับ เป็นสินค้าราคาหมื่นต้นๆแต่ยังสามารถมัดจำติดจองนั้นได้ครับมัดจำเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับเส้นนี้สวยครับพลอยใสมากเฉดสีสม่ำเสมอกันดีทุกเม็ดครับสามารถนำรับไปที่ JJ Mall เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินประกันจัดส่งถึงมือแน่นอน 100% ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ